ก็ขอสวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอ๋อครับ จะมาแนะนำร้านอาหารที่ร้านอ๋อ นี่ครับ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาล Phu ruea ครับ ร้านอ๋อ My Brunch อ๋อ Restaurant opposite of hospital Phu ruea Hospital เป็นข้าวราดแกง ไข่พะโล้ครับ
แล้วก็แกงเขียวหวาน
นี่เลยผัดผักรวม พี่แกงตับ เอ้ย นี่อะไรวะ
สองอย่างกัน
เอาบะหมี่ครับ
บะหมี่
บะหมี่หมูรวมครับ
หมูอะไรจ๊ะ แม่ก็บะหมี่ บะหมี่ น้ำใสน้ำข้นจ๊ะ
น้ำข้นครับ
เออ
นี่แหละน่าอร่อย หมูสับ หมูสด เครื่องในครับ ออร์แกน ตับ ครับ ร้านเปิดกี่โมงครับ
6 โมงเช้าค่ะ
ถึง
ถึง5 โมงเย็น
แซ่บไว้
เก็บครับ
<laughs>
บะหมี่หมูรวมน้ำข้น
ครับผม อ๋อ นี่หมูตุ๋นเนาะ เส้นไหนขายดีสุดครับพี่
ฮะ
เส้นอะไรขายดีสุด
ปกติก็จะเป็นส่วนมากจะเป็น basic ก็เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
เส้นเล็กเส้นบะหมี่เส้นเล็กเส้นหมี่
เส้นเล็กเส้นหมี่ บะหมี่ไม่ค่อยมีคนกินหรอ
ก็มีจ้ะแต่ว่ามันเป็นสดต้องแช่ตู้ไว้เสีย
อืม มันต้องมีวิธีลวกด้วยใช่ไหม โอ้ มีผัก ผักบุ้งครับ ถั่วงอก
น้ำข้นเนาะ
ครับผมน้ำข้นนี่คือใส่
เป็นน้ำหมูตุ๋นน้ำ
อ๋อ
นี่เลยจ้ะ
ขอบคุณครับโอ้หน้าตาน่ากินมาก ถ่ายรูปไปหน่อย เปิดทุกวันไหมครับพี่
เปิดทุกวันค่ะ
ซิมเบิง อือหืออร่อย อร่อยอยู่แล้วนะไม่ต้องปรุงเลย อือหือ ใส่พริกหน่อยเพื่อความจัดจ้านแค่นั้นเอง อร่อยอยู่แล้วพี่นะอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องปรุงเลยใส่แค่พริกสำหรับคนชอบแบบเผ็ดๆหน่อย
ใช่
สูตรนี้เป็นของ
ของร้าน
ที่ของร้านเองเลยใช่ไหมครับอ๋อ โอ้พี่เลือกร้านถูกนะพี่ เลือกได้ เยี่ยมเลย
อันนั้นแหละก็ที่ขับรถผ่านแล้วมองเข้ามาเห็นเป็นตู้เป็นตู้
เออร้านก็ใหญ่ดีแล้วก็ อร่อย
กว่าจะกินได้
อะไร
กว่าจะได้กิน
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะลองไหม ขอนแก่นก็ส่งซนซานซนซานก็กันไหล อื้อหือ ถูกใจว่ะพี่ร้านนี้อร่อย เปรี้ยว
กินเยอะๆก็
นี่เขาบอกพยายามอยู่ ที่ลองก๋วยเตี๋ยวอ่ะโคตรอร่อย
เอาวันนี้กินกี่จานแล้ว
เออว่ะตอนเช้าผมกินไปจานหนึ่ง
โดนบังคับกินครึ่งจาน
แก้แห้งได้เป็นอย่างดี กินแล้วสดร้อนๆ หลับสบายไหมครับเมื่อคืน
ไม่รู้เรื่องเลย ตื่นขึ้นมาอีกทีว่ามานอนตรงนี้ได้ยังไง
<laughs> นึกว่าจะได้แผลมาอันหนึ่งใช่ไหม
ไนกี้ไนกี้เครื่องหมายถูก
เมื่อกี้อะ
ถูกต้องครับ เป็นอะไรมันวูบใช่ไหมเมื่อคืนอยู่ดีก็วูบเหมือนมีคนดึงลงไป เข้าไปทำแผลก่อนไหม
ไม่เป็นไร ฮัลโหล
ยาแดงทาง ไม่โรงพยาบาลอยู่ฝั่งตรงข้าม
ไงโรงพยาบาลข้างในไง
อืม
ขอยาแก้เมาไหมมีบ่
เมาอะไร เมาค้างนี่ก็บอกให้นอน
เออ มีบ่
นอนตื่นมาค่อยไป
ขอยาแก้เมาหน่อยครับ อันนี้อร่อยว่ะ ที่เราคุยกันนึกว่าอาหารจะแพงเนาะแบบเป็นต้องสั่งแบบ
เออก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ออกมากินทีเดียว
หรูๆ แต่จริงๆเป็นข้าวราดแกง
แต่ก็ดีอ่ะ อยากกินอะไรก็ชี้เลย พวกหมูออกมาจากรีสอร์ทกันหมด
เก็บของอยู่มั้ง ได้ร้อนๆนี่แก้เมา
เดินไม่ไหว
ไอ้กูมันจะรู้ไหมว่าเราอยู่นี่
ก็บอกแล้วไง
ตรงข้ามโรงพยาบาล Phu ruea บอกมัน
ออกมาง่าย มันจะทำอะไรช้ากว่าเราก้าวหนึ่งตลอดเลย ไม่ต้องให้กูดเปิด แมปโม้นะ
น้ำรัดปากนะ
เออ เนี่ยทางปกติก็54แล้วนะ
เราวิ่งย้อนไปนี่ใช่ไหมมันจะมีทางเลี้ยวขวาไปวังสะพุง ไม่เข้าเมืองเลย
เห็นไหมก็ไปทางนั้นแหละ โป้งมาทางไหนทางมึงเลย
ทางนี้ มึงเลย
ตอนมาเนี่ย ไม่ปกติถ้าออกจากนี้ก็เข้าเส้นที่ นี่ว่าใช่ไหม ที่อู่ว่า
หมายถึงว่า
ไม่ถ้าไปปกติก็ไม่ได้เข้าเมืองเลยก็ไปเลยทางแยก
ไม่ถ้ากลับบ้านก็ต้อง ลงทางเดิม
ทางเดิมคืออะไรเข้าเมืองเลย
ทีนี้จะไป ต่อ ต้องอยู่ทางนี้
ไป ตกลงไปไหมนี่ คุยตั้งนานกันอยู่นั่น เติมน้ำมันยัง
จะ
อร่อย
อร่อยไม่อร่อยดูหน้า
ทำไม
หนักกว่าโป้งอีก <laughs> อ๋อนี่กระดาษมีอยู่ใช่ไหม
ยางออก
ยัง ผมมีอุตส่าห์เลือกกินไอ้นี่เลยนะ ไอ้ที่มีพริกไทย กะว่าขับออกไม่ออกไม่เฮียเลยนะ
กินเหรอ
ครับ อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างจริงๆขนาดพี่กินมาแล้วพี่ยังหมดจาน เอาไปกินกับ นี่มาแล้วอยู่ตลาด
อันนั้นอร่อยนะคะ เอานี้
สั่งเป็นเกาเหลาก็ได้ไฟ
มันมีสมุนไพรไหมซื้อ
เรามา
ยัดรถฝากแม่ โดนบ่นรอบก่อนไปลาว ได้ปลาอะไรนะ ได้ปลากระเติง2 ถุง
โอ้สุดยอด แซ่บหลาย โอ้ยางออกแล้ว เมา
เดี๋ยวเราจะมา กินไหม เอาเลยถูก
ไม่ครับเอาเลยครับ อันนี้อร่อยจริง
ไปไหนกันต่อแล้ว
อะไรนะครับ
ไปไหนกันต่อ
ว่าจะเข้าวังสะพุงครับผม
ไปทางเมืองเลย กลับไปทางเมืองเลยเหรอ
ไม่ครับขวาออก
ก็ ไล่มาแล้ว
โอ้ย
ทางซ้ายไป ใกล้ไป
ไม่รู้ นึกอะไรได้มันไม่มีแผน
อันนี้พี่คุมรีสอร์ทเขายังมากินเลย
ดูไว้อย่างวัดป่าไม้ลาด วัดอะไรนะ วัดป่าไม้ลาด วัด ป่า
อ๋อข้างๆข้างๆกล้องห้วยไร่อ่ะ
อะไรนะ
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
ไม่ได้อะไรเลย
ห้วยลาด
ไกลไหม
คงไม่ไกลครับไปประมาณ8
มัน
เพราะว่ามันทางกลับอยู่แล้วก็ไปมาสักกิโล แล้วก็เลี้ยวเข้ามา
ใช่วันนั้นเหรอที่เราบอกว่า
ที่เราชี้อ่ะ
วัดที่อยู่ซ้ายมือครับ
วันที่ชี
ซ้ายมือ ไป
ไม่แล้ว